สวัสดีครับนี่จานเด็ดจานแรกของเรามาแล้วนะครับ อะไรครับน้องครับคารามารีมาแล้ว นี่คือ The Nine Langsuan นะครับ original นะครับ original นะฮะ ชิมเลยครับนะฮะไม่ต้องไปถึงอิตาลีฮะ มา The Nine เรียบร้อยนี่ครับ ชิมครับ สุดยอด ทำได้ดีมากครับ กรอบนุ่ม ก็อร่อยครับ มาแล้วนะครับจานเด็ดจานที่สองนะครับเป็นอะไรครับ
ไก่ทอดเกลือ
ปีกไก่ทอดเกลือนี่ก็คืออีกหนึ่งจานเด็ดของ The Nine Langsuan The Original นี่นะครับ ตอนนี้ชิมไม่ได้ร้อน นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวพองเดี๋ยวพอง มาแล้วนะครับนี่จานเด็ดอีกจานหนึ่งของ The Nine Cafe นะครับนี่คือ
เนื้อสับลอยย่างจิ้มแจ่ว
เนื้อ striploin จิ้มแจ่ว
จิ้มแจ่ว
ย่างจิ้มแจ่ว นะครับ นะครับ
ชิมแล้วครับ
ชิมนะฮะชิมแล้วชิมแล้วนะครับนี่เนื้อ
แจ่วฮะแจ่ว
มีเดียมเวลนะครับ
แจ่วฮะแจ่ววันนี้พฤหัสวันนี้พฤหัส
จิ้มนะ นี่นะครับ ตอนนี้กำลังดังฮะอืม อืม อืม โอ้โห เนื้อดีมาก ที่สำคัญอยู่นี่ฮะแจ่ว อืมไม่เหมือนใครอร่อยมากฮะ
ซื้อที่ผมสิ
สวัสดีครับสวัสดีครับนี่คือจานเด็ดอีกหนึ่งจานนะครับ
สอนระบาด
เป็นเป็นเป็นเรียกอะไรโรตีแกงเนื้อโรตีแกงเนื้อนะฮะนี่
และสุขภาพจะดีเลย
นะฮะนี่นี่นี่นะครับโรตีแกงเนื้อ
ภูมิแพ้นี่เราให้ทดลองใช้ฟรีไม่มีเงื่อนไขครับ
นะฮะ อืม ครับ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องนู่น นู่นนั่งนั่งนั่งเดี๋ยวส่งไปให้
แกงเนื้อโรตีแกงเนื้อนะครับ
ส่งให้พี่ตุ้ยด้วยครับ ไม่ได้ของเราเป็นแบบต้องติดตั้งครับ
ชิมฮะ
ใช้กับบ้าน
อืม
ดีดีไซน์มาใช้กับบ้านครับ
ที่อร่อย
ไอ้ผมให้พี่ยัง
ก็คือรสชาติของของเนื้อเนี่ย
อันนี้เป็นแอร์สำหรับห้องปลอดเชื้อครับ
เข้มข้นมากนะฮะกะทิเป็นกะทินะฮะ
ไออันอันอันใหญ่
และจะอร่อยมากถ้าเรารับทานกับนี่ครับนี่น้ำปลาพริกนะฮะนิดหน่อยนิดหน่อยนะฮะ
อ๋อถ้าถ้าเผื่อประหยัดนะต้องต่อท่อไว้
อืม
แล้วก็เอาเครื่องไปทั้งสองท่อ
นะฮะ ที่ที่ท่านได้ยินเสียงอยู่นี้คือการขายของนะครับการขาย นี่คือเจ้าของ G Life นะฮะหันหันหน้ามาหน่อยครับหันหน้ามานี่คือเจ้าของ G Life นะครับนี่นะครับ เครื่องทำอากาศนะครับทำให้ปอดของท่านดีหลับสบายฝันดีถึงนางฟ้าทุกคืนนะครับ
คนนี้เป็นลูกค้าครับลูกค้าเสร็จแล้วก็ยัง
อร่อยอยู่กันที่ The Nine Cafe นะครับ นี่คือจานเด็ดอีกหนึ่งรายการนะฮะนี่คือ Rack of Lamb Rack of Lamb นะครับนี่นะครับ medium นะฮะ medium นะครับชิม
แล้วส่งไปที่ไหนอ่ะ
อืมอร่อยมากๆอร่อยมากอร่อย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 อาจารย์ครับ ตอนนี้เราจะชิมอีกอีกชิ้นหนึ่งนะครับ แล้วกับแรมนะครับ นะอันนี้เป็นเป็นแล้วก็จิ้มกับแจ่วนะฮะ นี่คือสุดยอดแล้วไม่มีอะไรจะสุดยอดเท่าแล้วดูดูดูครับความความแรงเขาอ้าว อือหือ
เอ้า
อือหือ
ไม่ดูตอนใส่ปากหน่อย
เคี้ยวเข้าไปนี่ฉ่ำเลยนะฮะเลยอร่อยมาก ใช้ได้ฮะนี่คือสุดยอดต้องสั่งนะฮะมาให้นี่ และนี่ผมขอพิเศษ แทนที่จะเป็น mashed potato นะ ขอเป็นหมูทอด อร่อยฮะ ตอนนี้ผมอยู่ที่ หลังสวนนะฮะที่เห็นอยู่นั่นก็คือ สำนักงานใหญ่ของ ซี ไอ เอ็ม บี Bank นะครับ อันนี้ก็เป็นธนาคารกสิกรไทย นะครับ ก็ประมาณร้อยเมตร จาก ธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี นะฮะ ก็เจอเดอะไนน์ <coughs> นี่คือ สุดยอดอาหารไทยนะครับ นะฮะ อร่อย เดี๋ยวเราจะมาชิมกันครับที่นี่ บรรยากาศเยี่ยมนะฮะ ให้ดูครับ อืมฮะ จะได้ นะครับเดี๋ยวเฮ้ย <laughs> จะเอง อืม นี่ โอ้นี่มาแล้วนะครับโอเค สวัสดีครับเรายังอยู่ที่ The Nine Cafe ครับ นี่รอบดึกมากๆแล้วนะครับตอนนี้เป็นอาหารที่ ที่ต้องอยู่ดึกนะฮะถึงจะเอ้ยหรือสั่งได้ทุกเวลาสั่งได้ทุกเวลานะฮะ นี่นี่คือต้มแซ่บ
เส้นหมี่ต้มแซ่บกระดูกหมู
เส้นหมี่ต้มแซ่บกระดูกหมูนะครับนี่นะฮะต้มแซ่บเราโอ้กลิ่นกลิ่นก็แซ่บแล้วนะฮะยังไม่ต้องชิมเลย กลิ่นผ่านนะฮะชิมนะครับชิมชิม โอ้โห รสชาติเป๊ะเลยนะเนี่ย เป๊ะ ลงตัวนะอันนี้นี่เส้นหมี่
ไม่มีใส่ได้ยัง
นะ ผมแกะตะเกียบไม่ได้ ช่วยแกะช่วยแกะเก็บให้หน่อย
เอาพี่ฟังก็ได้พี่ฟังเลยพี่จิ้มใส่ปากไปแล้ว
อันนี้เสียบปากแล้วนะครับโอเค
ดูดไปแล้วเมื่อกี้ดูดไปแล้ว
เนี่ยชิมเส้นหมี่นะฮะ เส้นหมี่เส้นหมี่ไม่ต้องชิมนะเส้นหมี่ผมว่าใส่ไปนี้ก่อน
ไอ้เส้นหมี่ต้องใส่ไปเลยไม่ใช่เหรอ
ไม่
เพื่อความเข้ากลมกล่อมไง
นะ ใส่ดีกว่านะเส้นหมี่นะ
ใส่ไปเลยมั้ง
นี่ฮะตอนนี้ก็
นิ้วนิ้วบังกล้องครับ
อืมเออนี่ก็หมดแล้วคลิปนี้หมดฮะหมดหมด ชิมครับ อร่อยฮะ
พี่ฟัง